สวัสดีค่ะ วันนี้พี่หงจะมาแนะนำการปรับ pattern นะคะ พี่หงมีผ้า ที่ลูกค้าให้มาเป็นการบ้าน มันเป็นชิ้นเดียวกันแล้วพี่หงได้แบบละ พี่หงจะเล่น เอาลายเนี่ยมาไว้กับเสื้อ แล้วก็เล่นส่วนกระโปรงด้วย เราก็จะแยก หาวิธีเลาะเนี่ยค่ะ ให้ผ้าเขาออกมาเป็น2ชิ้น ชิ้นนี้จะเล่นกระโปรง ชิ้นนี้จะเล่นเสื้อนะคะ ทีนี้ เวลาเราทำ pattern เราไม่ต้องทำใหม่ทุกครั้ง นะ เป็นวิธีคือ พอถ้าเสื้อตัวไหนที่ลูกค้าที่เราตัดประจำเนี่ยเขาใส่พอดีแล้วเนี่ย เราก็ใช้ตัวนั้น มาเป็นตัวหลักเลยค่ะ อันเนี้ยตัวเดิมเป็นคอสี่เหลี่ยม แต่เราก็ต้องดูจากแบบนะคะ แบบที่เราจะทำเนี่ยจะเป็นคอ ตั้ง แต่ว่าไม่ชิดคอจะห่างคอนะคะ ดังนั้นเวลาเราทำเราจะต้องมีการเก็บคออยู่ดี ใช่ไหมคะ คือจะต้องเก็บคอเพื่อเวลาเขาก้ม มันจะได้ไม่อ้า ไม่กว้างออกไป ไม่โป๊ไม่แลบนะคะ เขาจะได้ใส่แล้วมั่นใจ เวลาใครมายืนข้างหลังเนี่ย หรือเขานั่งทำงานแล้วมีคนยืนข้างหลังเนี่ย มันก็จะสนิท นะคะ เราก็ คือ pattern ตัวนี้จะต้องเก็บคอก่อน แล้วถึงจะมาทำปกได้ จะมาทำคออย่างนี้ได้นะคะ ก็จาก pattern เดิมที่เขาเคยตัดไปแล้วมันพอดี พอดีทุกอย่าง เราก็นำ pattern เดิมเนี่ยค่ะ มาลอก pattern เนี่ยเขาจะมีชิ้น หน้าหนึ่งที่ผมจะเรียกหน้าหนึ่งนะคะ ชิ้นกลางจะเรียกหน้าหนึ่ง ชิ้นข้างจะเรียกหน้าสอง ชิ้นข้างเนี่ยเราก็ไม่ต้องทำอะไรเลย ใช้อันเดิมไปเลยค่ะ ทีนี้เราก็ใช้แต่ชิ้น หน้าหนึ่งกับ ชิ้นหลัง ชิ้นหลังเดี๋ยวเราจะมาแต่งคอเฉยๆ สัดส่วนอย่างอื่นเราก็ไม่ต้องทำอะไรเลย เพราะว่ามันพอดีแล้วนะคะ เราก็เริ่มจากชิ้นหนึ่ง จะเห็นว่า เสื้อตัวนี้ ข้างหน้าจะต้องใส่รังห่วง ก็คือผ่ากลางหน้า แล้วก็จะต้องมีลิ้น ไม่ต้องยื่นสับในตัวนะ ดังนั้นพอไม่ต้องยื่นสับในตัว เราก็ใช้ชิ้นหน้าเนี่ยชนริมกระดาษได้เลยค่ะ แล้วเวลาทำแบบ ตัวนี้เขาจะมีต่อเอว เราก็จะต้องทำแค่ส่วนที่เป็นเอวที่เราจะต่อพอนะคะ ข้างล่างไม่ต้องทำนะคะ เพราะตรงนี้เดี๋ยวเราจะใช้ผ้าแล้วก็ทบจีบเอา คอเขาตรงนี้คอเขายกใช่ไหมคะ พอคอเขายกเนี่ย เราก็เผื่อจากริมกระดาษข้างบนเนี่ยลงมาก่อน กะมาสัก6 นิ้วอะค่ะใช้กะเอา คือให้เหลือไว้ก่อนไม่เป็นไร เพราะว่าถ้ามันไม่พอ เดี๋ยวเราจะต้องมาแปะกระดาษ นะคะก็จาก นี่เลย จาก ส่วนกลางหน้าเลยนะคะส่วนกลางหน้าเนี่ยค่ะวางให้ตรงกระดาษเลยเพราะว่า อันนี้เราปิดคอแล้ว แล้วก็จากด้านข้างคอที่เราขยับมาแล้วนะคะเพราะว่าเวลาปิดตำแหน่ง ปิดเก็บ ทรงตรงนี้ค่ะเวลาปิดคอหน้าเนี่ยค่ะ ตรงนี้คอเดิมเนี่ยก็จะต้องขยับก็แล้วแต่สูตรของแต่ละคนนะคะว่าขยับกันยังไง อันนี้ของพี่หงขยับเรียบร้อยแล้วนะคะ คือเอามาดูให้เป็นไกด์ไลน์ แต่ว่าถ้าจะทำตามของพี่หงเนี่ยก็ต้องปรับให้เหมาะกับ pattern ที่แต่ละคนใช้นะคะ เนี่ยค่ะลอกเส้นลงไปเลยค่ะ หัวไหล่ก็ใช้เส้นนอกไปก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาแต่งเข้าที่หลังค่ะ ตรงนี้เราก็ทำแค่เอวค่ะ ตรงนี้หน้าอกอย่าลืมติ๊กนะคะเพราะเดี๋ยวเวลาจะเย็บเนี่ยจะต้องใช้ เวลากะเข็มหมุดจะต้องกะจุดนี้เป็นจุดแรกค่ะ แล้วก็ ความลึกของคอลึกได้แค่นี้ คือลึกระดับ7นิ้วอะค่ะแต่ว่าพี่หงจะให้ลึก6นิ้วครึ่งพอค่ะ เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง สร้างมาแล้วก็ดูอีกทีหนึ่งดูสัดส่วนอีกทีหนึ่งเนี่ยด้านข้างคอหน้าจะอยู่ตรงนี้ละอันนี้จะเป็นเส้นหัวไหล่ อันนี้เพราะว่า pattern พี่หงปรับมาแล้วนะคะ พี่หง เก็บคอเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครจะทำก็ต้องเก็บคอก่อนนะคะ พี่หงจะตัดส่วนนี้ออกมาจะได้ ไม่เกะกะ ทีนี้นำชิ้นคอหลังมาค่ะ เราจะยกคอเท่าไหร่ พี่หงจะวัดเข้ามา2นิ้วครึ่ง วัดเข้ามา2นิ้วครึ่งก่อนนะคะ เดี๋ยวตรงนี้เราจะตั้งขึ้นไป แล้วก็ดูคอลึกค่ะพี่หงจะลึก6นิ้วครึ่งค่ะ เพราะตรงนี้เนี่ยก็จะต้องเป็นมุมนี้ก่อน แล้วก็ อย่างนี้เลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นกระดุมห่วงแรก เราก็ต้องนำลายมาวางก่อนนะ ก่อนที่เราจะวาดต่อไปเนี่ย เพราะว่าอันนี้วาดเป็น เหมือนเป็นโครงก่อนนะคะ เราก็จะพอดีหรือไม่พอดีเนี่ย เดี๋ยวเราต้องปรับอะค่ะ ปรับอีกทีนึง แล้วก็จากแผ่นเนี่ยที่เรา ก็จะต้องพับครึ่ง เพราะว่าจะมีซ้ายขวาใช่ไหมคะ เราก็จะต้องดูระยะ ว่าเดี๋ยวเวลาเราวางแล้วเนี่ย เขาจะเต็มได้ขนาดไหน ถ้าเราจะวางเขา ให้เลยมา อย่างเงี้ยนะคะ ถ้าจะวางเลยมาขนาดนี้เนี่ย ตรงนี้จะตกไหม จากช็อคที่เราช็อคไว้แล้วเนี่ยนะคะ เราก็กะว่าแนวต่อของเราเนี่ยน่าจะอยู่ระดับนี้ แนวต่อให้อยู่ระดับนี้ค่ะ เดี๋ยวเวลาเราตัดชิ้นหน้าสองเนี่ย ข้างบนนี้จะต้องไม่มีนะคะ ต้องไม่ลืมนะคะ เราก็พับไปหรือว่าเราจะแต่งทรงตรงนี้ก็ได้ค่ะ ให้เป็นอย่างนี้ นะคะ แล้วแต่เลยค่ะ แล้วแต่ใครจะถนัด อันนี้จะเป็นแบบการแนะนำ ทางลัดให้กับช่างที่แบบพอเป็นอยู่แล้ว จะได้ไม่เสียเวลา พี่หงจะสร้างคอข้างหลังแบบนี้ จะไม่ลากตรงๆค่ะ จะไม่ลากตรงๆ ตั้งเอียงขึ้นไปเนี่ย เอียงเท่าไหร่ก็ไม่รู้สิ ต้องอยู่ที่เราดูระยะอะค่ะ ถึงบอกว่า มันต้องฝึกบ่อยๆ พอฝึกบ่อยๆแล้วเราจะรู้ อันนี้ก็จะเป็น โค้งคอ เนี่ยเส้นแรกที่ใช้เนี่ยไม่ได้ใช้ละ คือขีดเพื่อเป็นแนวเป็นแนวเพื่อที่เราจะหาเส้นที่สวยกว่าค่ะ คอก็จะได้อย่างนี้นะ ทีนี้เราก็ต้องวัดตรงนี้วัดคอหลัง เราต้องเช็คจากจุดข้างคอก่อนนะคะว่าตกลงเนี่ยเราถอยมาจริงๆเนี่ยเท่าไหร่ ถอยมา3นิ้ว1ขีดนะคะ เราก็ไปที่คอหลังเลยค่ะ3นิ้ว1ขีด เราจะทำลึกหรือเราจะทำตื้นก็อยู่ที่เรา ดีไซน์เลยค่ะ ช่าง pattern เนี่ยจะต้องหัดดีไซน์ด้วยนะคะ งานจะต้องมีการพลิกแพลงค่ะ เราก็วัดเส้นคอหลังเนี่ยค่ะ เส้นคอตรงนี้จะต้องเท่ากับตรงนี้นะคะ7 นิ้ว เป๊ะเลยค่ะ แล้วก็ตัดนี่ออกเลยค่ะ คอก็จะได้อย่างนี้ นะคะ ทีนี้ก็อยู่ที่เราจะวางผ้าแล้ว นะคะ